เขาอยู่นั่นไง และต้องไปช่วยเขาทนหน่อยนะเก็กโก้
ขอโทษนะที่พวกนายต้องมาช่วยฉัน ตอนนี้ไม่มีใครเฝ้ากองบัญชาการ และนายนินจาจะชนะ ฉันไม่มีซุปเปอร์เกโกเซนด้วยซ้ำ
นายมีพลังเจ๋งๆอยู่แล้วนะ
อย่าง Camouflage และ Super Lizard Grip และมันยอดเยี่ยมมาพอกับตัวเธอเลยนะ
เธอพูดถูก ขอบใจนะ จิ้งเหลนลูกเด็ก มันคือสัญญาณเมกะเหมียวนี่นา
เขาได้ธงเราแล้ว แต่เขายังไม่ชนะหรอก เขายังต้องเอาธงกลับไปที่ฐานของเขา
เก็กโกโมบิลติดแงกแต่ถ้าเราใช้รถคันอื่นเราอาจยังไปที่โรงเรียนทัน
และฉันหยุดเขาได้ไม่ใช่ด้วยพลัง super sense แต่ด้วยพลังของฉันเองได้เวลาเป็นฮีโร่แล้ว
ทันทีที่ฉันปักธงนี่โรงเรียนนี้และกองบัญชาการของ PJ Masks จะเป็นของฉันตลอดไป ฮะ สายไปแล้ว PJ Masks ไปพวกนินจาลิโน่ ชัยชนะเป็นของฉันแล้ว
ดูเหมือนว่าเขาจะเร็วไปนะแคทบอย
ไม่มีทางขวางไม่ให้เขาชนะได้เลย
เสียดายที่เพื่อนจิ้งเหลนของพวกแกไม่ได้มาเพื่อสยบต่อผู้ชนะอย่างนินจาผู้ยิ่งใหญ่แต่พวกนินจาลิโน่ทำได้ เกิดอะไรขึ้นธงฉันอยู่ไหนว้า
ไม่นึกว่าจะเจอฉันนะสินายนินจา
แต่มันเป็นไปไม่ได้แกโดนจับไว้
จากเพื่อนฉันมาช่วยและมาส่งฉันตอนฉันทำซุปเปอร์เกโก้ camouflage จากนั้นฉันก็แค่หยิบธงสองธงนี่ง่ายเหมือนปอกจิ้งเหลนเข้าปากเลยขอตัวก่อนนะเรามีธงต้องไปปักที่ฐานของเราและชนะเกมนี้
ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้ว Super Cat Speed ฮะ ถ้าเราปล่อยก๊อปปี้ของฉันก็จะมีพวกเราพอจัดการพวกหุ่นยนต์พอมีไอเดียไหมทีม
ฉันมีไอเดียหนึ่งละ พวกพีเจแมสพวกมันอยู่ไกลๆต้นไม้ข้างหลังพวกนายวางแคทบอยลงและจับพวกมัน หยุดเจ้าหุ่นกระป๋องช่วยฉันด้วยมันเป็นกับดัก
โอเคแคทบอยใช้สิ่งประดิษฐ์สูงของพวกนาย สวัสดี
เย้เย้
ที่เหลือมากันแล้วเข้าประจำที่ได้เลย
มาแล้วโรบ็อต
พวกพีเจเพสมีแผนอะไรเนี่ย
โอ้ โอ้ย
ทีนี้ตัวสุดท้าย Super Cat Speed
เจ้าแมวนั่นโรบ็อต ไม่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  ปล่อยฉันนะ
สำเร็จแล้วทีนี้ก็เตรียมเก็กโก้มาสู้ได้
แต่ถ้าฉันดึงไอ้แวบๆออกแล้วนายจะหายไป
เราไม่หายหรอกนะเราแค่รวมตัวกันเป็นแคทบอยอีกครั้งนี่แหละที่เรียกว่าทีมเอาเลยเก็กโก้
ซูเปอร์เกโก้มาสเตอร์
เย้
เย้ฉันจะจัดการแกพีเจแมสก์แกกำจัดกองทัพหุ่นยนต์ของฉันแต่ไม่มีวันกำจัดฉันได้
ต่อให้ฉันไม่มีกองฉันก็นำพวกนายได้ดีกว่าเขาแน่
งั้นลงมือเลยแคทบอย
ถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้วมาซ้อมพาเลทนี่กัน Super Cat Speed
อะไรนินจาลิโน่รีบตั้งขบวนแล้ว
ทีนี้มาดูซิว่าใครจะนำพาเลทได้ดีกว่ากัน
ฮะแกไม่มีกองด้วยซ้ำ
ฮีโร่ไม่ต้องการกองในนินจาไม่ใช่ตอนที่พวกเขามีท่าแบบนี้ แล้วเข้าพีเจแมสเราเอาจังหวะเข้าสู่พาเลทนี้กัน
เย้
อะไร โอ้
วีวูฮู
หยุดนะนินจาลีโน่
พวกนินจาลิโน่ชอบจังหวะของนาย
พวกนั้นพาเลทตามเลย
จริงด้วยฉันนำพวกนั้นได้1 2 3 4มองซ้ายมองขวาหันและถอยและตั้งแถวเป็นเลข8และตีลังกา
นินจาลีโน่เตรียมตัวให้พร้อม หยุดนะนินจาลิโน่ อะไรพวกนั้นนินจาลิโน่ของฉันไม่ใช่ของแก
พวกเขาแค่เดินตามจังหวะที่ดีที่สุดในนินจา
แผ่นเหนียวหนึ่งพวกนี้จะหยุดพาเลทของแก ถ้าฉันนำพาเลทไม่ได้ก็ไม่มีใครได้
พาเลทก้าวเลี้ยวตั้งแถว โอ้ ฉันอาจไม่ต้องการกองเพื่อนำพาเลทแต่ฉันยังต้องหยุดนายจากการทำลายมัน
พวกแกพีเจแมสทำลาย แปะแกเป็น
เขาคิดอะไรอยู่เนี่ย
ตามไปแล้วได้เวลากู้โลกครั้งใหญ่แล้วพีเจแมสเร็วเข้า
ว้าว นี่แกทำไปแล้วนี่นายนินจา
รอก่อนนี่มันของใหม่ และมันเป็นไอเดียที่ดีที่สุดของฉันเลย
และนายใช้ใยแมงมุมไปเลยด้วย
โอ้แต่แกยังไม่เห็นภาพใหญ่นี่นา ต้องทำยังไง โอ้ใช่
แบบนี้ฉันไม่ค่อยชอบเลยฮะ
ฉันจะยิงพวกแกไปที่กองบัญชาการของแก แกจะติดอยู่นั่นและฉันจะเอากาวหุ้มแกอีกพวกแกจะต้องติดอยู่ที่นั่นตลอดไป
นี่มันความผิดฉันเอง เราคงไม่ลำบากขนาดนี้ถ้าฉันไม่พยายามทำซุปเปอร์กู้โลก
มันจะพาพวกเราทุกคนออกจากสถานการณ์เหนียวเหนียวนี่
ได้เวลาเป็นฮีโร่ ว้าวเร็วเก็กโก้แกะพวกเราออกซุปเปอร์เก็กโก้มาโซ่ Yes ต่อไปเธอโอเลตถึงเวลาสำหรับการทะยานขึ้นฟ้าแล้ว
งั้นได้เลยซุปเปอร์อาร์วิง
และบัดนี้สำหรับการกู้โลกที่ดีที่สุดเราจะทำมันด้วยกัน โอเลตเอาเลย
นี่ไนนินจาเรามาแล้ว
แต่มันเป็นไปไม่ได้
เจอโบลิ่งพีเจแมสหน่อยเป็นไงล่ะ
ต่อให้ฉันไม่มีกองฉันก็นำพวกนายได้ดีกว่าเขาแน่
งั้นลงมือเลยแคทบอย
ถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้วมาซ้อมพาเลทนี่กัน Super Cat Speed
อะไรนินจาลิโน่รีบตั้งขบวนแล้ว
ทีนี้มาดูซิว่าใครจะนำพาเลทได้ดีกว่ากัน
ฮะแกไม่มีกองด้วยซ้ำ
ฮีโร่ไม่ต้องการกองในนินจาไม่ใช่ตอนที่พวกเขามีท่าแบบนี้ แล้วเข้าพีเจแมสเราเอาจังหวะเข้าสู่พาเลทนี้กัน
เย้
อะไร โอ้ หยุดนะนินจาลีโน่
พวกนินจาลิโน่ชอบจังหวะของนาย
พวกนั้นพาเลทตามเลย
จริงด้วยฉันนำพวกนั้นได้1 2 3 4มองซ้ายมองขวาหันและถอยและตั้งแถวเป็นเลข8และตีลังกา
นินจาลิโน่เตรียมตัวให้พร้อม หยุดนะนินจาลิโน่ อะไรพวกนั้นนินจาลิโน่ของฉันไม่ใช่ของแก
พวกเขาแค่เดินตามจังหวะที่ดีที่สุดในนินจา
แผ่นเหนียวหนุ่มพวกนี้จะหยุดพาเลทของแก ถ้าฉันนำพาเลทไม่ได้ก็ไม่มีใครได้
พาเลทก้าวเลี้ยวตั้งแถว โอ้ ฉันอาจไม่ต้องการกองเพื่อนำพาเลทแต่ฉันยังต้องหยุดนายจากการทำลายมัน
พวกแกพีเจแมสทำลาย
เสียดายที่เราไม่ทำท่านั้น
ฉันรู้เธอพูดถูกแคทบอยฉันก็วนเรื่องที่ทำผิดก่อนหน้านี้
แต่เราจะช่วยกัน
ฉันอายเกินไป
รู้อะไรไหมฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะเข้าใจท่าของเรา
เส้นมันพาดไปทั่วเลยสับสนมาก เพราะงี้เราถึงต้องเพิ่มบางอย่างนี่
ฮะ
ตอนเราเข้าตำแหน่งเราจะให้สัญญาณจากนั้นเธอทำท่าล้อเกวียน
ฉันน่าจะบอกความจริงตั้งแต่แรกโรมิโอจะต้องคิดไม่ถึงแน่เลย
ตอนนี้ยังทัน
แล้วมันต้องทันใช้ท่านี้แหละได้เวลาเป็นฮีโร่แล้ว
Super Twin เต็มที่เลย โรมิโอวิวเตรียมบังเกิดได้ ลุย
เฮ้ยโรมิโอ
สายไปแล้วเจ้าหนูแมวเหมียวโลกเป็นของฉันแล้วทางนี้โรมิโอเจ้าขาจิ้งเหลนมันจะง่ายกว่าถ้าพวกแกมาพร้อมกันจะได้ไม่ต้องอธิบายบ่อยแกมาช้าไป นี่พวกแกทำมืออะไรกันน่ะ
Flying Cartwheel ต้องเวลาเป๊ะ เราโผล่มาพร้อมกันหมดแล้วแผนแกจบแล้ว
แต่ฉันต้องการกลิ่นเหม็น
แคทบอย แต่ว่าตอนนี้ฉันมีแผน และเพื่อให้มัน work ฉันคงจะต้องรอ ถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้ว
เย้ ฮะ ฉันรู้พวกนายอยู่ในนั้น PJ Masks แต่ไม่นานหรอก
ว้าว
เร็วมีแผนอะไรโอเลต
และจะหยุดรถไฟนี่ถาวร และพวกเราจะต้องร่วมมือกันแคทบอยเธอโดดขึ้นไปจับกิ่งไม้เอาไว้ เก็กโก้เธอคลานไปใกล้ๆแทร็กเกอร์แวกเกอร์
ได้เลยโอเลต
จากนั้นก็ตาฉัน ฉันจะโยนกิ่งไม้ไปให้ และเธอก็ช่วยมาเสียบแทร็กเกอร์แวกเกอร์และหยุดรางซะ ไม่มี รางรถไฟนี่ก็ตามแลบโรมิโอไม่ทันแน่
แทเนียมโอเลตต้องได้ผลแน่ๆ
ตราบใดที่ฉันรอให้พวกเธอทำหน้าที่ไปก่อนเลย
ไป
ไป
พีเจแม็ก
พีเจแมส
ฮะ
อุ๊ย จำเอาไว้โอเลตอย่ารีบแต่เธอแคทบอยฉันจะแบบว่า รอ
เฮ้ย
โอเคแท็กเกอร์แว็กเกอร์เพิ่มแรงเพิ่มแรง
Super Cat Jump
โอเค ทีนี้ตาฉันค่อยเป็นค่อยไป
เยี่ยมมากโอเลตฮะหยุดนะเจ้าพวกพีเจเพส
ใส่ไปแล้วโรมิโอเกโก้เสียบเจ้าแท็กเกอร์แวกเกอร์เลย
ไม่ไม่ไม่
ฮะทีนี้ฉันก็กลับไปเอาเมฆใส่แทงได้แล้ว ลูน่าพาวเวอร์สร้างเมฆเพิ่ม แล้วก็เอามันใส่แทง
แคทบอย
ช่วยเราด้วย
ฉันจะต้องทำได้ฉันเกลียดการเปียกแต่ไม่เกลียดเท่ากับการทำให้เพื่อนผิดหวังถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้ว Super Cat Speed ฉันมาแล้วพีเจแม็ก เร็วกว่าสายฟ้าว้าวแคทบอยผู้น่าทึ่งวิ่งใต้ก้อนเมฆว้าวทำให้พวกก้อนเมฆมันตามเขามา
อะไร เดี๋ยวนั่นทำอะไรอยู่น่ะ
ถ้าฉันจะต้องเปียกลูน่าเกิร์ลเธอต้องเปียกด้วย
อ้าวฉันเปียกเลย
เออ เออ โอ้
อ้าว
ฮะ
หยุด หยุด
อ่ะ
ฮะ
ฮะ
ไม่
จ้ะฮึบเนี่ย ได้แล้วทีนี้ฉันต้องใช้นี่ย้อนกลับ
เฮ้ย
ใช่มันได้ผล
โอ้
ว้าว เกโก้เร็วช่วยฉันกำจัดเมฆในแท้งที
เจนให้แคทบอย ซูเปอร์เก็กโกมอโซ เราทำได้เมฆมันหายไปหมดแล้ว
และเรารักษาแสงแดดไว้ได้
เอาคืนมานะ
ไม่
โอ้
โอ้
โอ้ หุ่นยนต์หยุดแมวน้อยที่จะมาขวางทางได้เหรอเนี่ย <laughs> มัดพวกมันไว้
ไม่ต้องห่วงแฟลตฟลิปของฉันจะช่วยเธอเอง
แต่นั้นไม่ใช่ท่าซูเปอร์ฮีโร่สักหน่อยมันเป็นแค่การ์ตูน
Frosty Fresh Kick and Crash โอ้ อู้
เราลงหน่อยโอเลตได้เวลาเอาเธอไปรีไซเคิลแล้วโรบอท
ไม่ไปฉันนะว้าว ไม่นะแฟลตฟลิปใช้ไม่ได้เลยโอ้โอ้
โอเลตเป็นอะไรหรือเปล่า
โอเคแต่ขอโทษนะฉันใช้ท่า Frosty Flash ทำไมนะฉันคือโอเลตแล้วมีโออาจเอาหนังสือที่มีค่าที่สุดไปแล้วก็ได้
ฉันได้มันมาแล้วและใจไม่ช้ามันจะเต็มไปด้วยลูกของฉัน
เร็วตามพวกมันไปใช้แคทคาต้องตามทันแน่
โอเคและหนนี้ฉันจะใช้ท่าพลังนกฮูกของฉัน ถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้ว
เธอจะเอาหนังสือเฟอร์ซี่เฟสไปทำไม
เอาไอ โอเคนกน้อยบอกฉันว่านายอยู่ นั่น
แคทคาลบ
เหมาะเจาะเลยนี่ไปอยู่หลังต้นไม้สองต้นแล้วแล้วดึงมันให้ตึงวางไว้ติดพื้นถ้าเราจะหยุดโรมีโอพวกเราจะต้องหยุดหุ่นยนต์ของเขาซะก่อน
ยังไงต่อโอเลต
ทีนี้โอเลตผู้น่าทึ่งจะใช้พลังที่น่าทึ่งของเธอเองอย่างแรก Super Air Wing ตามด้วย Owl Eye ยูฮูดูสิโรมีโอนายยังไม่ได้หนังสือเล่มโปรดของฉันเลยนะ
อะไรเอามาโรบอท
นายจะต้องพยายามให้มากกว่านั้นนะ
ฉันเริ่มใช้ไปแล้ว
ไม่จริงสักหน่อยทุกครั้งที่นายเด้งนายจะ ทำอะไรอยู่เจ้าแมวขี้ขลาดตาขาว
โอ้
โอ้ แคทบอยถ้าฉันใช้พวกโกโดเซอร์ฉันใช้มันหยุดโรมิโอได้
ไม่เกโก้ มีแต่ฉัน แคทบอย โอ้
ได้ ถ้านายไม่ให้ฉันใช้พวกโกโดเซอร์ฉันจะใช้ jetpack แทน
ไม่เกโก้ระวังนะ jetpack นั่นอันตรายมากนะ
เฮ้ ว้าวเฮ้ อา ว้าว อย่าทำ jetpack ฉันพังนะเจ้ากิ้งก่างี่เง่า
แย่แล้วเกโก้อาจจะเจ็บตัวด้วยนะเนี่ยฉันน่าจะให้เขาใช้โพโกโดโซ
แคทบอยช่วยด้วย
ไม่ต้องห่วงโอเลตฉันจะช่วยเธอออกมา
ว้าวว้าว
ในที่สุด ซูเปอร์อาวิง โอ้ว้าว
อุ้ย ขอบใจโอเลต jetpack นั่นใช้ยากซะ
ระวัง
ค่ะในที่สุดฉันก็ได้ jetpack ฉันจะได้เริ่มต้นการครองโลก โอเคฉันควรจะเริ่มด้วยสกายสลามสกุจี้หรือจะเป็นสกอตอัลทอนโอ้เดี๋ยวฉันกะจะใช้สมิธโอวิฟฉันนี่สุดยอดจริงๆเราจะทำยังไงดี
ฉันมีไอเดียแล้ว
เกโก้
ดูเหมือนพวกนินจาอย่างพวกเราจะแสดงพลังได้ดีกว่าพวกนายนะ
ไม่ต้องห่วงเกโก้เราจัดการเอง
ไม่ฉันยังไหวอยากได้คนเก่งๆซ้ำด้วยไหมในนินจาฉันมาแล้วไง
โอ้ขอร้อง แค่นี้เดียวฉันก็ชนะนายได้นี่ไงซูเปอร์นินจาลีโน่จับมัน
เกโก้
เรามาแล้ว
โอ้ดูสิอุปกรณ์กีฬาชิ้นใหม่
ว้าวโย่ ว่าง ฉัน ลง
เก่งมากนินจาลีโน่พวกนายเริ่มแกร่งขึ้นแกร่งขึ้นแล้วอีกไม่ช้าพวกนายจะสู้กับใครก็ได้ แต่นอกจากฉันนะ
ว้าว
เกโก้
เป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นสิฉันทำทุกอย่างพังหมดเลยฉันแค่อยากให้พวกนายเห็นว่าฉันแข็งแรง
เรื่องนั้นเรารู้แล้ว
ตอนนี้เราเอาอุปกรณ์กีฬาคืนไม่ได้แน่ฉันน่าจะยอมให้พวกนายช่วยตอนนี้ซูเปอร์นินจาลิโน่แข็งแกร่งจนไม่มีใครหยุดพวกเขาได้แล้ว
โดยเฉพาะตอนอยู่รวมกัน
<gasps> นี่แหละพวกนินจาลิโน่แก่งเมื่อพวกเขาอยู่ด้วยกันพวกเราก็เหมือนกันถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้วและฉันก็มีแผนด้วย
ฉันดูรอบๆเหมือนที่เกโก้พูดแล้วเจอแต่เชือกกระโดดเก่าๆนี่เธอล่ะ
จักรยานมันเจ๊งแต่เจอแค่นี้
ฉันเจอบอลชายหาดเหี่ยวๆแล้วเข้า แคทบอย การบินไอ้นั่นมันไม่ง่ายนะ
ฉันไม่สนแต่ฉันต้องตามไปคืนดีกับโอเลต
ว้าว
โอ้ ว้าว
เธอเราได้แค่ของฉัน
โอ้ โอ้ เออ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  ด้วยหนวดแมวของฉัน โอ้ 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 โยแย่แล้วรีโมท
ฮ่าเดี๋ยวฉันจะได้เทอโรเด็กทิลคืนแถมจับแมวขี้ขลาดบางตัวได้ซะด้วย
โอ้ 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 เออ โอ้ โอ้
แคทบอยฉันมาช่วยแล้ว
โอเล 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 ช่วยด้วยเออ เออ
แคทบอยทำอะไรนะ
ฉันติดอยู่ฉันไล่ตามเธอเพื่อให้แน่ใจว่าเรายังเป็นเพื่อนกันอยู่แต่ตอนนี้โรมิโอได้คุมมันอีกแล้ว
เรายังเป็นเพื่อนกันสิโอ้ทั้งหมดฉันผิดเองฉันน่าจะยอมคืนดีกับเธอซะก่อน
โอ้ยแหละใครสน
ว้าวแคทบอย
ตราบใดที่เรายังร่วมมือกันอยู่ ถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้ว
ถ้าเต้นนี้โอเคแต่มันไม่ตลกถ้าไม่มีแคปบอยตัวจิ๋วเฮ้ยฉันน่าจะย่อพวกนินจาลิโน่ด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้ นายไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องกดปุ่มไหน
นายก็ยกสายย่อส่วนไม่ไหว
ฉันยกไหว
ไม่ไหว
ฉันไหว
พวกนายหมดเวลาแล้ว
สงสัยย่อส่วนมาสวายไล
โย่ยตัวกระพือปีกนั่นเลย
จับเจ้าจิ้งเหลนด้วยนินจาลิโน่
ช่วยด้วย
เตรียมตัวโดนย่อส่วนได้พีเจแม็ก
ว้าว
อ้าว
ว้าว เอาไอ
ว้าว <laughs> มีอะไรบางอย่างจะกระจี้ฉันอ่ะ
ทำอะไรน่ะ
<laughs>
เย้ วู้ฮู้ฉันตัวโตอีกแล้ว อ้าว ว้าว ซูเปอร์เกโก้บัสเซิล เย้
นินจาลีโน่เอาเครื่องย่อส่วนมา
โอเลตคุมเครื่องที เดี๋ยวมันจะโอเคแล้วโอเลตเราได้ตัวเธอแล้ว
แคทบอย เก็กโก้ฉันขอโทษนะฉันแค่อยากให้พวกเธอเห็นว่าฉันเล่นบอลเก่งนะ
แต่เรื่องนั้นน่ะพวกเรารู้แล้วโอเลต
และเธอจะเก่งกว่าถ้าเธอส่งบอล
เธอพูดถูกเกมนี้เล่นเป็นทีมและเราก็เป็นทีมเดียวกันได้เวลาเป็นฮีโร่แล้วโอ้
เราต้องเอาโอเลตออกจากมูนบอลนี่
ต้องทำให้มันแตกด้วยอะไรที่แหลมๆแล้วก็ใหญ่ๆด้วย
ลองใช้เสาธงข้างนอกพิพิธภัณฑ์เป็นไง เก็กโก้แท็กกิ้งลูกบอลแคทบอยไปนำทางอยู่ข้างหน้า
อ๋อ พีเจแพทพวกนั้นอยู่ไหน
ทางนี้ซ้ายหน่อยระวังชนเสาไฟ
ฮะ อะฮะมูนบอลแกมานี่
ไม่
เฮ้ยทำไมเราช้าลงล่ะ
ลูน่าเกิน ลูน่าแมกเนตมันแรงเกินไป
โอ้โอ้รู้แล้วเราต้องเล่นเป็นทีมไง เก็กโก้ใช้ super muscle แคทบอยใช้พลัง super speed และฉันใช้เอาวิงวิง
โอ้ yes เยี่ยมมาก พีเจแมส
ไอของไร้ประโยชน์ ทีนี้ทำให้มูนบอลแตกเลยซูเปอร์เกโก้มาโซ่
กิ้งลูกบอลนี่ให้เร็วที่สุดเลยนะทีม
ได้
จะทำอะไรน่ะ ไม่ไม่ไม่
เย้
โอ้ เยี่ยม ฉันแค่เอามันลง ช้าๆ
ยอดไปเลยนึกแล้วว่านายต้องคุ้นเคยกับมันเห็นไหมนายแค่ต้องลองแค่นั้นเอง
ใช่ชีปะขาว ปล่อยฉันนะเจ้าพีเจเพช
มันจบแล้วลูน่าเกิล
ใช่แล้วได้ลูน่าบอร์ดของเธอเธอขโมยของขวัญอีกไม่ได้แล้ว ไม่ยุติธรรมฉันไม่เคยมีคริสต์มาสจริงๆเลยฉันก็จะต้องอยู่คนเดียว
อะไรแปลว่าตอนคริสต์มาสเธออยู่คนเดียวเหรอ
แต่แบบนั้นมันเศร้าออก
เฮ้เธอไม่ใช้คริสต์มาสอีฟที่เหลือกับเราล่ะ
กับพวกนาย
ใช่เราต้องเอาของขวัญพวกนี้กับของตกแต่งกลับไปคืนเธอช่วยได้นะ
จากนั้นเราจะมีคริสต์มาสร่วมกันเธอจะว่าไง
โอเค คิดว่านะ
งั้นขึ้นมาเราจะไปพิทักษ์คริสต์มาสกันเย้ ทีนี้ก็กล่องสุดท้าย
ยอดไปเลย และเธอก็เริ่มขี่หรือหน้าบอร์ดเก่งขึ้นแล้วนะเกโก้
ขอบใจ ตอนนี้ฉันคุ้นกับมันแล้ว ฉันรักมัน เธอช่วยเราได้เยอะลูน่าเกิร์ล เธอเอากระดานกับแม่เหล็กคืนไปได้
โอเค แต่สงสัยฉันคงต้องไปแล้ว คริสต์มาสจบจริงๆแล้วสำหรับฉัน
ไม่ต้องห่วง เรายังไม่ไปไหน มีอีกที่หนึ่งที่เราต้องไปก่อน